น้อยจะเดินไปไหนลูก อืมยูโดน้อยจะเดินไปไหนมานี่มา จะเดินไปไหนอะลูก อืมมานี่มานี่ อืมตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอครับ เดินเก่งจริงนะเรา ฮัลโหล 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 ไอ้โห จะเดินไปไหนนักหนาเนี่ยฮะ จะเดินไปไหนนักหนาล่ะคะ ยูโดน้อย ลูก โอ๊ยจะมุดไปข้างหลังอะไหม เดี๋ยวพี่หมีคุงก็มาเล่นด้วยหรอก ข้างหน้านี่แหละไม่ต้องไปข้างหลังลูก จะไปไหนอ่ะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ สู้กล้องดีกว่าจ้าเอ๋ไหนดูหน้าใกล้ๆดิ เงา เงา ทำไมหน้าตามันแบ๊วอย่างเงี้ยลูก แมว ไปไหนอีกไปไหนอีก ไปไหนอีก เดินมากี่นาทีแล้วลูก อืม เอา